จารย์ไปกล่าวหาก็มีนะคะ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณฉันทนาเนี่ยไม่ได้หายเพราะว่าพาเมล่าอย่างเดียวหรอกค่ะ
อืม
แต่คุณฉันทนาที่ที่เริ่มหายเนี่ยหายเพราะว่าเริ่มรู้กรรมของตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์บอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นในการทำแท้งและให้อุทิศบุญให้จิตวิญญาณ
อ่าค่ะก็ทำอยู่
ค่ะ
ทำทำอยู่
นะคะแต่กำลังบุญเนี่ยอาจจะไม่พอหรือพอแต่ว่าไม่ทราบว่ากลับไปได้ทำให้เขาทุกวันหรือเปล่าอุทิศให้เขาทุกวันหรือเปล่า
ค่ะมีนึกนึก
นะคะหรือ สาม สุดท้ายนี่แหละคือยังละความโกรธยังไม่ได้โดยสิ้นเชิง
อืมไม่ได้
ใช่ไหมคะ
บางครั้งมันเหมือนแบบ หงุดหงิดอะค่ะ
หงุดหงิด
อืมตลอด
ก็ยังไม่หมดวิบากกรรมเนาะ
อืม
ก็วันนี้อาจารย์ขอบารมีพระเจ้าให้ช่วยบังคับกระแสจิตนะคะ ขอให้ละวางความโกรธได้โดยสิ้นเชิงขอเอาบุญที่มาสร้างในบ้านสวนพีระมิดเนี่ยนะคะด้วยเครื่องกรองน้ำและบุญที่เคยสร้างก่อนๆมาจำได้ไหมคะมีอะไรบ้าง
ของที่นี่
ค่ะ
ที่นี่ก็มีโอนเงินสร้าง พีระมิดหนึ่งองค์
สร้างพีระมิดหนึ่งองค์
ค่ะมีอีเมลมาบอก
นะ ค่ะ
อืม
แล้วก็อื่นๆนะคะแล้วก็ขอเบิกบุญศีลทานภาวนาที่ทำมาทุกชาติมาอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะไม่ว่าคนหรือสัตว์ที่เราเคยทำร้ายเบียดเบียนล่วงเกินทั้งทางกายวาจาแล้วก็ทางใจขอให้โมทนารับบุญกุศลครั้งนี้นะคะขอพระองค์ทรงแสดงฤทธิ์แสดงปาฏิหาริย์ให้บุญรวมตัวเคยซื้อเสื้อบ้านสวนพีระมิดไหมคะ
ค่ะ ซื้อค่ะ
กี่ตัวคะ
ซื้อไปหนึ่งตัวใส่เอง
หนึ่งตัวค่ะขอให้บุญรวมตัวนะคะเสื้อนี้เนี่ยจะมีองค์สฟิงซ์แล้วก็พีระมิดจะทำให้บุญรวมตัวนะคะจากนี้ไปเนี่ยขอให้ละความโกรธได้และให้โรค เอส แอล อี และทุกโรคอุปสรรคในชีวิต ทุกอย่างของทั้งคู่เลยหายโดยสิ้นเชิงค่ะสาธุ
สาธุ
เดี๋ยวหันมาคุยกับทางนี้บ้างนะ อย่างคุณแดงเนี้ย ค่ะมาจากตั้ง
นราธิวาสค่ะ
นราธิวาสนะคะสุดเขตประเทศไทยอาจารย์บอกแล้วว่าให้อนุโมทนาบุญอยู่ที่บ้านหน้าจอทีวีก็หายได้ทำไมถึงยังมาล่ะจ๊ะทั้งคู่เลย
อยากมาช่วยงานค่ะอาจารย์อยากมาช่วยงานอาจารย์ค่ะ
คะ อยากมาช่วยงานโมทนาไม่พอ
ค่ะ ไม่พออาจารย์
คราวนี้ฟังเรื่องของเขาบ้างนะอันนี้ เอส แอล อี นะ อันนี้เป็นอะไรจ๊ะ
เป็นโดนคุณไสยค่ะ
โดนคุณใส
ค่ะ
มั่นใจเลยเหรอว่าตัวเองโดนคุณใส
ตอนแรก โดนดุลใสแล้วก็มาเจออาจารย์ แต่ว่าอาการไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ถึงหนูก็เลย เอ๊ะทำไมคนอื่นเข้ามาถึงหายหายหาย แต่หนูไม่หาย
อ่า
เสร็จแล้วหนูก็ มา ในที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็มาขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สฟิงค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อฤาษีบอกว่าทำไมเจ้าขาหนูยังไม่หายเลย หนูมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ช่วยให้หลวงพ่อไปบอกอาจารย์หน่อยสิคะ <laughs> ก็เลย พอหนูไปทำงานสักประมาณสองชั่วโมงได้อาจารย์
ไม่ทราบอ่ะ
ก็อาจารย์เจ้าหาหนู หนูหนู หนูทำใจได้ไหมอาจารย์รู้แล้วนะว่าหนูเป็นอะไร ถึงเพราะว่าเตรียมใจมาพร้อมแล้ว ว่าถ้าพระองค์พูดอะไร
ค่ะ
ต้องใช่แน่นอน หนูก็รับได้ เพราะว่าเตรียมใจมาทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าดูรายการมาตั้งนาน จนกว่าจะได้มา
ค่ะ
แต่ไม่มีโอกาสมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ถึงเที่ยวนี้มีโอกาสเลยมานานที่สุด
ค่ะ แล้วอาจารย์บอกว่าไงจ๊ะ
อาจารย์บอกว่าหนูอ่ะเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้ว หนูเป็นแม่มดผีร้าย เที่ยวทำเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คนเลิกกัน ให้คนหย่าร้าง ให้คนรักกัน แถมที่ร้ายสุดอาจารย์ คนมาทำคุณใส่หนูข่มขืนเขาอีก <laughs> สารพัดเลยหนูก็ต้องมารับกรรม หนูยอมรับค่ะ เพราะว่า
แต่ก่อนหน้านี้หนูก็รู้ว่าหนูโดนคุณไสยมา มีคนบอกใช่ไหมคะ
รู้ ใช่ค่ะ
โดนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
เกิดวันแรกโดนคุณไสย โดนยังไงบอกมาซิวิธีโดน
ก็เขาให้ดื่มน้ำก็หยดน้ำลงไปเขารับ
หยดน้ำลงไปในปาก
ใช่ค่ะ
อืม
เขารับสารภาพตอนที่ เพราะว่าหนูรักษามาทั่วเลยอาจารย์
เขารับสารภาพตอนไหนจ๊ะ
ตอนที่เขาเสียชีวิตแล้ว
เอาเสียชีวิตแล้วรับสารภาพได้ยังไง
ตอน เข้ามาสิง
สิงในตัวหนู
ใช่ เพราะว่าบ้านพี่นงพอดีเลย
ป้านงเห็นป่ะคะเหตุการณ์เนี้ย
ก็เห็นเหตุการณ์ที่ว่าตัวสั่นนะคะ เวลาโดนกินน้ำมนต์แล้วก็ตัวจะสั่นนะคะ
อ๋อเริ่มต้นกินน้ำมนต์ก่อน
ค่ะ กินน้ำมนต์แล้วตัวจะสั่นค่ะ
แล้วก็ตัวสั่นแล้วก็พูดออกมาแล้วเอาน้ำมนต์มาจากไหนอะ
ใช่
พระมาทำให้ค่ะ
พระ
ค่ะ
พระมาช่วย
ใช่
ค่ะ
ตอนแรกอันถ้าเขายังไม่เสียชีวิต
ฮะ
พอโดนน้ำมนต์ของหมอหรือว่าอะไรจะสั่นอย่างเดียวสั่นเขาถามว่าใครทำบอกไม่ได้ แต่แบบมีสติอยู่แต่ว่าระงับไม่ได้พูดออกมา
อืม
ไม่เคยบอกเลยอาจารย์
อืม
เดี๋ยวโทษใส่คนนู้นคนนี้ แต่มีมาเจอพระองค์หนึ่งมาบ้านพี่นงเขาเสียชีวิตพอดีเลยตอนนั้น
อืม อืม
ก็เลยรับสารภาพว่าเขาทำพอพระให้ดื่มน้ำ
วิญญาณของคนนั้นก็เลยมาพูดผ่านปากหนู
ใช่ ใช่แล้วก็ให้บอกเลยไปถามพี่คนนั้นคนนั้นว่าตอนที่แม่คลอดออกมาน่ะ ไปเอาเขามาจริงไหม
แล้วหนูมีอาการยังไงอะที่ว่าตั้งแต่เกิดมาแล้วอาการเป็นยังไง
แต่เกิด ก็แรกๆจะไม่มีอะไร แต่พอเริ่มเข้าโรงเรียนมีอาการปวดตามข้อ ถึงแม่ก็ไปให้หมอจับที่ตรงนี้เขาว่าโดนของทุกครั้งเลยอาจารย์
อืม อืม
พอโดนของทานเท่าไหร่ก็ ไม่ดีขึ้น แล้วก็พอครั้งหนึ่งไปเจอหมออิสลาม เพราะว่าจะพารักษาทั่วเลยอาจารย์
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
มันมีอาการไม่ค่อยดี
ค่ะ
ก็หมอให้กินหมากก็คำพูดแบบนั้นคำเดียว ไม่รู้ สักพักหนึ่งก็หายไปเลยจะสั่นทุกครั้ง
อืม
แล้วก็พออยู่เข้ามัธยมทีนี้แหละ พอเริ่มทานอาหารเที่ยง เริ่มจะเป็นชาขึ้นหมดเลย
อืม
ก่อนหน้านั้นก็รักษามาทั่วแล้ว จะ
อืม
หมอจะบอกว่าโดนคุณไสยทุกครั้งเลย
แล้วถ้าไปรักษาในโรงพยาบาลมีไหม
เคยแบบอาจารย์เขาให้กินตามอาการหนูก็ไม่ชอบทานยาอาจารย์เบื่อ ทานจนเบื่อ
เบื่อ ไม่แล้วทานบ้างหรือเปล่าล่ะ
ก็ทานแต่ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นก็เลยเบื่อ
ใช่ เดี๋ยวเขาก็เช็คกระดูกมั่งก็ไม่เป็นอะไร เช็คทุกอย่างสมบูรณ์ในร่างกายก่อนที่จะเจอพี่นงก็มีอาการเหมือนกับผีเข้าอ่ะ
อืม ค่ะ
ถึงเขาตกใจหมดเลยสั่นแล้วก็ตาเหลือกไม่ใช่เราแล้ว
อืม
ทุกคนเห็นว่าไม่ใช่เรา
อืม เรารู้ตัวไหมตอนนั้นอะ
แต่มีสติอาจารย์ แต่ว่า ระงับความควบคุมไม่ได้เลย
ควบคุมไม่ได้
พูดตลอด
มีคนอื่นมาพูดแทน ใช้ปากเราพูดเนี่ย
คือ ใช้ปากเราพูด
แต่ไม่ใช่เราพูด
แต่เราไม่ใช่เราแต่ว่าเราระงับไม่ได้อาจารย์
คุมไม่ได้
คุมไม่ได้บอกแฟนว่าคุมไม่ได้
อืม อืม
ถึงพออันนั้นพ้นไปหลายๆครั้งแต่มาเจอพระที่บ้านพี่นงอีกเอาอีกนั่นแหละเขาสารภาพพี่นงเห็นทุกขั้นตอนเลยอันนี้
อืม อืม
หลังจากพี่นงนี่มาเจอหมออีกหมอหนึ่งอีกเพิ่งเพิ่งผ่านมาไม่นานอาจารย์
ค่ะ
อันนี้แหละคนรู้คนที่ไปด้วยเขารู้เลยว่าไม่ใช่หนูตาเหลือกแบบสั้นไปหมดถึงแฟนว่าถ้าเป็นไปได้น่าจะถ่ายคลิปวิดีโอไว้ดู
อืมแฟนทำงานอะไรคะ
แฟนเป็นข้าราชการครูค่ะ
เป็นข้าราชการครูแล้วคุณแดงทำงานอะไรคะ
ค่ะ รับปักจากคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋อค่ะงั้นแฟนก็ ช่วยไม่ได้
เชื่อไม่ได้แต่แกดูรายการก็เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์พยายามลุ้นให้มา
อ๋อแฟนเป็นคนดูรายการของอาจารย์
ดูทั้งสองคนเลยอาจารย์
แล้วแฟนบอกให้มาเชื่อมั่นเหรอคะว่ามาแล้วจะหาย
ใช่ เชื่อ หนูทั้งหนูทั้งแฟนเชื่อแน่นอนเพราะว่าไม่มีที่ไหนแล้วคิดว่าที่นี่สุดท้ายของหนูแล้วหนูไม่พึ่งที่ไหนแล้วค่ะ
ค่ะ แต่มาถึงก็ไม่หาย
<laughs> เลยแฟนโทรมาถามว่าเป็นไง ทำไมคนอื่นเขาหายอ่ะแม่ ก็เลยคิดขึ้น
อ่า โดยเฉพาะปวดตามข้อมาอ้อนอาจารย์ทุกวัน อาจารย์ นะคะ ทำไมคนอื่นหายอ่ะทำไมหนูไม่หาย อาจารย์ช่วยไม่ได้เลยนะเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระพุทธองค์ตำหนิอาจารย์ตั้งแต่เรื่องคุณสมชายที่คุณพูดนะนะ คุณสมชายเนี่ยปัญหาเขาคุณจำได้ไหมเพราะเขาข่มขืนใช่ไหม
อืม
แต่เขาไม่ยอมรับกับอาจารย์ครั้งแรก นะคะแต่อาจารย์ไปบอกว่าคุณนะข่มขืนไปฟันธงเขาอะแต่เขาบอกไม่เขา
ไม่ใช่คนเดียวด้วยหลายคน
เชื่อไหมอาจารย์อยู่ในห้องน้ำหลวงพ่อไปบอกอะ
อืม
หลวงพ่อฤาษีลิงดำไปบอกว่า คนเนี้ยโอ้โหเกิดมาหลายภพหลายชาติทำบาปมาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยชาติจะมาเอาหายวันเดียวเหรอง่ายไปท่านบอกเงี้ย <laughs> พอเห็นคนอื่นเขาแบบมาแล้วก็หายมาแล้วก็หายอย่างฤทธิ์สีดวงนี่นะ
ใช่ค่ะใช่
สนทนาปุ๊บหายปั๊บมีหายตั้งแต่ยังไม่ได้ไปเช็คอะมี
ใช่
นะคะแต่อันเนี้ยมาด้วยฤทธิ์สีดวงปวดตามข้อทั้งตัวแล้วก็ตาต้อ
ใช่
ที่หายนี่กรรมเบาหรือเปล่าคะ
นะคะ กรรมเบาแล้วก็เป็นกรรมในชาตินี้
อ๋อ
นะคะแล้วก็เจ้าตัวรู้กรรมยอมรับแต่อันเนี้ย เป็นกรรมในอดีตชาตินะคะเจ้าตัวไม่รู้กรรมไม่รู้อะไรเลย
ใช่
ว่าทำอะไรไว้นะคะแล้วหลวงพ่อสั่งไม่ให้อาจารย์ยุ่งกับกรรมของใครเพราะว่า ถ้าเกิดเราไป ไปยุ่งกับกรรมของเขาแล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่หายแค้นเขาก็จะเปลี่ยนเป้า มาเล่นงานเราแทน ทางนี้ก็จะแบบ รู้แต่ว่าอาจารย์หนูอยากหายหนูอยากหายช่วยหนูด้วยแต่จริงๆแล้วอาจารย์ช่วยไม่ได้ไงต้องให้เบื้องบนอนุญาตนะคะแต่นี่เขาก็เก่งนะ ที่เขาแบบแอบไปขอ นึกยังไงอ่ะถึงจะ
ก็หนู รู้สึกมันยังไงพอทานข้าวเสร็จหนูว่าไม่ไหวแล้ววันนี้หนูทำไม ก็ต้องมาขอหลวงพ่อเพราะว่าหนูรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนี้ถึงหนูก็เตรียมตัวมาพร้อมไม่ว่าชาตินี้หรือชาติที่แล้วหนูยอมรับหมดเพราะว่าหนูรู้ว่าถ้าออกมาจากปากท่านแล้วต้อง
ค่ะ ปากท่านไหนท่านไหนอ่ะ
ต้องพระพุทธองค์ทุกองค์ในนี้ค่ะ
นั่นน่ะสิแล้วแล้วแล้วปากท่านนะหนูได้ยินไหมล่ะ
ก็ ก็มาบอกอาจารย์ไงอาจารย์
เราจะรู้ได้ไงว่าปากอาจารย์นะคือปากท่าน
หนูรู้เพราะว่าหนูศึกษาดูรายการมาเกือบทุกขั้นตอนกว่าหนูจะมา
อาจารย์อุบลอาจจะโม้เองก็ได้
ไม่หรอก
แล้วยิ่งยิ่งในเรื่องของชาติที่แล้วแล้วมานะมันเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมพิสูจน์ไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์บอกว่าเนี่ยคุณน่ะ
ตัวตัวเขาเองก็ไม่รู้
ตัวเขาเองก็ไม่รู้แล้วเราไปเที่ยวไปบอกมันสมควรไหมล่ะใช่ป่ะแต่ทีนี้พระพุทธองค์อ่ะท่านบอกว่าถ้าธรรมะของท่านพิสูจน์ได้ทุกข้อ
ไม่รู้
นะคะ ทีนี้จะรู้